สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ หมกปลาดุกจ้ะพี่น้อง หมกใส่ ผักชีลาว โหระพาจ้ะมื้อนี้ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มีบักพริกจ้า มื้อนี้เสริมเข้าไปไปเก็บบักเขือน้อยข้างบ้านมานำ สิใส่เข้าไปนำกัน แล้วก็มีนี่จ้า ชูรสชูรส ชูรสนี่ก็สิใส่ไปนำกันเลยกับหมกปลาดุก มื้อนี้เป็นหมกหม้อเด้อจ้าเด้อใส่แบบหมกหม้อจ้า เดี๋ยวทำมาเบิ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวล้างชูรสก่อนจ้า มันก็ปลอดสารดอกพี่น้องเพราะว่าปลูกอยู่ข้างบ้านจ้ะบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังมันดอก มีอยู่สองต้นงามงาม หั่นเลยจ้ะ เห็นมาหลายๆสี่ย่ำนั่นมันก็ยุบลงเหลือน้อยเดียวเด้พี่น้อง ใบชูรสเนี่ย เดี๋ยวมาหั่นตะไคร้ แล้วก็สิตำจ้ะ สูตรนี้บ่ได้ใส่ใบอีตูเด้อจ้ะเด้อบ่มี ใส่ตามใจฉันจ้ะสูตรนี้ หมกหม้อ ใส่โหระพาใส่บักเขือนี่แหละ ใส่ใบชูรส เดี๋ยวเราก็มาตำ ตำตะไคร้ กับกระเทียมจ้ะ บักพริก หมกหม้อก็ง่ายจ้ะบ่ต้องไปหาใบตองยาก แต่ว่าคันบ้านเฮามีใบตองก็หมกใส่ใบตองเนาะพี่น้องเนาะมันจั่งแซ่บ หมกหม้อก็แซ่บคือกัน สะดวกสำหรับคนอยู่ในเมืองจ้ะ พี่น้อง ใกล้ละอีกจักหน่อย บ่ได้เอาละเอียดหลายจ้ะเอาแบบหยาบๆก็พอ มื้อนี้กินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง บ่มีข้าวเหนียวจ้ะ เอาละส่ำนี้ละ สูตรตามใจฉันจ้ะ เดี๋ยวเราเอาใส่ลงไปเลย ปลาดุกนี่เขาล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะล้างเตรียมไว้แล้ว เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส รสดีจ้า ใส่ลงไปเลยรสดี น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วแต่ยี่ห้อใดเด้อจ้าเด้อบ่ได้ว่ากัน อันนี้กินยี่ห้อนี้ก็ใส่ยี่ห้อนี้จ้า ชูรส แล้วแต่มัก สูตรตามใจฉันล่ะจ้า ใส่เกลือจักหน่อย ข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง ใส่เข้าไป หมกหม้อนี่จ้ะหมกหมกหม้อ ใส่เข้าไป น้ำจะเติมเข้าไป บ่ต้องคนพี่น้องบ่ต้องคน บัดนี้ใส่เข้าไปเลยจ้าใส่เข้าไปเลยแนวใดหมู่ใจอยากใส่ผักนะ ใส่ใบมะกรูดจ้ะ แล้วแต่ไผสะดวกเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยใส่อันนี้ก่อนข่อยเก็บมาน่ะมะเขือ ข่อยอยากกิน สูตรตามใจข่อยละจ้า ไผถนัดจั่งใดก็เฮ็ดโลดบ่ว่ากัน มะเขือหน่อยสี่หน่วย ใส่เข้าไป ซื้อแตะปลาจ้ะอยู่เนี่ย โอ้ว่าว่าแม่นซื้อแตะปลาผักชีลาวข่อยก็ได้ซื้ออยู่ นอกนั้นข่อยก็บ่ได้ซื้อจ้ะ บักพริกข่อยก็เก็บเอาข้างบ้าน ใส่จ้ะใส่บักเขือเข้าไป หน่วยบ่ใหญ่ดอกหน่วยน้อยๆเขาเราแค่แหละ ข่อยเห็นข่อยก็เก็บมาน้ำข้างบ้านนะจ้ะ ใส่ใส่เข้าไป มื้อนี้ก็ใส่เลยจ้ะ ปึ๊บ เดี๋ยวมันสุกอะมันก็สิหอมหินหินเข้าไปน้ำกันล่ะ อันนี้ก็ใส่จะใส่เข้าไป เดี๋ยวมันยุบลงมันก็สิเหลือนิดเดียว หมกหม้อนี่จ้ะ โอ้แก๊สมีแต่ลมพี่น้องเลย ติดแล้ว ปิดฝาไว้จ้า อีกจักสิบห้านาทีจะมาเบิ่งกันจ้า เบิ่งหมออีกจ้า ปึ๊บ เป็นไดพี่น้อง เป็นตากินบ่เดือดแล้วเดือดแล้ว เบิ่งน้ำ ว่าสิเอาซ้ำนี่ล่ะจ้าเพราะว่าเฮากินกับข้าวเจ้า ให้มันมีน้ำจักหน่อย คันแม่นกินกับข้าวเหนียวก็เอาแห้งก็นี่จ้า เดี๋ยวตักเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้คนเลยเด้ เดี๋ยวตักเบิ่ง ว้าวพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้าสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วเนี่ย อุ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแล้วแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวตักใส่จานเลยจ้า เดี๋ยวซิมให้พี่น้องมึงก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวซิมก่อนพี่น้อง ใส่ทอดละพี่นี่ล่ะ แซ่บจ้ะกินกับข้าวเจ้าพอดี เดี๋ยวตักให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นตอนๆเลยจ้ะ ตอนปลา แซ่บนัวแซ่บนัว อุ้ยผักผงชูรสพี่น้องผักผงชูรส กินกับข้าวเหนียวเบิ่งเด้เนาะเอาข้าวตุ้ยเอาตุ้ยเอาเลยนี่ ผักผงชูรส ผักผงชูรสก็แซ่บนัวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเอาเด้อจ้าผู้ใดมีข้าวเหนียวนั่น เอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ แล้วแล้วจ้า หมกหม้อ หมกปลาดุกหมกหม้อจ้าใส่ใบผงชูรสหลายๆแซ่บนัวครัวข่อยอีกแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มากินข้าวนำกันจ้า